6,600 กิโลเท่านั้นนะคะ สภาพนางฟ้ามากเหมือนได้รถป้ายแดงไปใช้เลยนะคะ ช่วงล่างบอกเลยว่าเดิมสภาพดีนี่เลย โอ้โห ใหม่มากๆนะคะ ทุกคนภายในบอกเลยว่าสวยนะคะ สภาพป้ายแดงเลยกว้างๆแบบนี้เลยนะคะ ได้หน้าจอทัชสกรีนใหญ่ ๆ แบบนี้เลยนะคะ สวัสดีค่ะ วันนี้เรามาอยู่กันที่เสน่ห์รถบ้าน2ถนนซ่อมสร้างปทุมธานีกันอีกแล้วนะคะ วันนี้เรามีรถเข้าใหม่นะคะ บอกเลยว่าใหม่ป้ายแดงเลยทุกคนใหม่แค่ 6,000 นะคะ ราคาเบาๆนะ กับเจ้าคันนี้เลย Mitsubishi Triton นะคะ Active ปี 2025 นะคะ คันนี้บอกเลยว่าสวยสภาพป้ายแดงทุกคน สภาพนางฟ้ามากเหมือนได้รถป้ายแดงไปใช้เลยนะคะ เป็นมิซูหน้าใหม่นะคะ สวยๆ ราคาเบาๆ ใหม่ป้ายแดงเดิมๆ จากโรงงานเลยนะ เดี๋ยวเรามาดูนะคะ ตรงนี้กันดีกว่านะคะ คันนี้เป็น Open Cab แคปเปิดได้กว้างๆเลยนะคะ สีขาวสวยๆนะคะ ขาวจั๊วเลยทุกคนเรามาดูเม็ดอากันรถเดิมๆนะคะเพิ่งออกมาปีนี้นะคะ ทุกคนไม่น้อยๆเลยนี่น็อตซอกประตูทุกตัวไม่เคยแกะไม่เคยถอดนะคะ สวยๆเลยเดิมๆนะคะ ทุกคนใครได้ไปบอกเลยว่าคุ้มมากนะ และรถราคาไม่แรงเลย แล้วก็ช่วงนี้มีโปรโมชั่นให้ด้วยท้ายของอันนี้ท้ายสวยๆนะคะเดี๋ยวเรามาดูช่วงล่างกันดีกว่านะคะ ช่วงล่างบอกเลยว่าเดิมสภาพดีสวยๆนะคะ มาดูแม็กไลเนอร์กันบ้างนะคะ นี่เลย โอ้โห ใหม่มากๆนะคะ ทุกคน ใหม่มากเลยนะ เหมือนออกมาจากศูนย์เลยอะนี่สวยๆเลยน็อตทุกตัวไม่เคยแกะไม่เคยถอดนะคะ ทั้งซ้ายทั้งขวาเอาบอกเลยว่าใครได้คันนี้ไปคุ้มนะคะ ทุกคนใครที่ดูคลิปนี้อยู่ถือว่าคุณโชคดีนะคะ โชคดีนะโชคดี <laughs> ไม่ใช่โชคดีอ่ะนี่เห็นไหมสติ๊กเกอร์เดิมยังจากโรงงานก็คือยังอยู่ครบนะคะ มาดูเม็ดอาร์กันก่อนเราแกะกันบ้าง นี่เห็นไหมสวยๆเลยชัดแจ๋วน็อตซอกประตูทุกตัว ไม่มีแกะไม่มีถอดนะคะ ทั้งซ้ายทั้งขวาเลย เราไปดูภายในกันต่อดีกว่า ภายในบอกเลยว่าสวยนะคะ สภาพป้ายแดงเลยกว้างๆแบบนี้เลยนะคะ บอกเลยว่ากลิ่นป้ายแดงยังติดอยู่เลยนะคะ ได้เบาะผ้าสภาพดีนะทุกคน คันนี้ได้หน้าจอทัชสกรีนใหญ่ ๆ แบบนี้เลยนะคะ มี Apple CarPlay Android CarPlay ด้วยนะคะ Android Auto แล้วก็คันนี้นะคะแอร์เย็นเลย ได้เกียร์ธรรมดา 6 สปีดนะคะ ตรงนี้พวงมาลัยนะคะ เพิ่มเสียงลดเสียงตรงนี้ได้เลยนะคะ คอนโซลด้านหน้าสภาพดีนะคะ ที่เก็บของเยอะนะทุกคน แล้วก็คันนี้นะคะ สมุดคู่มือมีมาให้ครบเลยนะคะ warranty ศูนย์ยังเหลือนะ ด้านบนของคันนี้นะคะ เนียนๆเลยไฟติดทุกจุดนะคะอันนี้ยังไม่ได้แกะเลยนะคะ ข้างหน้าใหม่ๆใหม่มากทุกคน แล้วก็ได้กระจกด้านหน้านะคะตัดแสงได้ด้วยนะ เลขไมล์ของคันนี้โอ้โหไมล์น้อยมากเลยอะเลขไมล์อยู่ที่ 6,600 กิโลเท่านั้นนะคะ ไมล์แท้ เดี๋ยวเราไปดูห้องเครื่องกันต่อดีกว่า ห้องเครื่องบอกเลยว่าสวยสภาพดีทุกคนมาพร้อมเครื่องยนต์ 2.4 150 แรงม้านะคะ เครื่องเดิมฟิตไม่รั่วไม่ซึมสตาร์ทติดง่ายนะ ไปฟังเสียงเครื่องยนต์กัน มาดูในส่วนของตัวคานกันต่อนะคะ คันนี้คานเดิมๆนะคะ รถไม่มีชนมาแน่นอนนะคะ เป็นรถที่เพิ่งออกมาปีนี้เองนะทุกคน สภาพสวยๆ ไมล์น้อยๆเลยนะคะ เห็นไหมน็อตทุกตัวเนียนกริบนะคะ ฝากระโปรงเดิม ทางเราเปลี่ยนถ่ายของเหลวก่อนส่งถึงมือลูกค้าทุกคันนะคะ แล้วก็รับประกันเครื่องเกียร์สูงสุด 1 ปีหรือ 10,000 กิโลด้วย รถปีใหม่ไมล์น้อยๆแบบนี้นะคะ ให้ไปเลย 399,000 บาทนะคะ ราคานี้เฉพาะลูกค้าที่ทักเพจเข้ามาเท่านั้นนะ ใครที่สนใจนะคะ สามารถแคปแล้วก็ติดต่อเข้ามาตามนี้ได้เลย หรือว่าทักเพจ Facebook ของเราเข้ามานะคะ ทางเรามี 4 เพจตามนี้เลย แล้วก็มีลิงก์ต่อ2ช่องทางนะคะ อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้เราด้วยนะคะ ใครที่มีรถรุ่นไหนในใจ หรือว่าสนใจรถรุ่นไหนสามารถคอมเมนต์หรือว่าทักเพจเข้ามาได้เลย อยากได้รถสวยตรงปกไม่จกตามาที่นี่เลยเสน่ห์รถบ้าน2